หิมะตก นางก็ยังอยากจะมาเล่นที่สวนนะคะ ตกไม่เยอะค่ะวันนี้ ตกนิดหน่อย นางอยากเล่นทรายกระบะทรายของนาง ไปหยุดที่กระบะทราย เอาอยากเล่นทรายละ <laughs> หนูอยากเล่นทรายเหรอลูก นั่นหิมะ หิมะลูก หิมะ นี่ หิมะ เห็นไหม <laughs> หิมะ ดิงดิงดิงชิว ดิงดิงชิว ดูหน้า ดูทำหน้า นะเดินมา เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ Merry Christmas นะคะ พาน้องเจสสิก้ามาเดินเล่นที่สวนค่ะ เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์ที่มาถามกุ้งด้วยว่า แฟนของกุ้งเนี่ยได้ให้เงินเดือนกุ้งใช้ไหม แล้วก็ให้เดือนเท่าไหร่นะคะ มีคนถามกุ้งมาหลังบ้านเนาะ คือ แฟนคนแรกนะคะ ให้ นะคะ เขาให้กุ้งเดือนละ 500 ยูโรตอนที่เรายังไม่แต่งงานกันนะคะ แต่พอ คบกันได้2ปี แล้วก็แต่งงานกันนะคะ มาอยู่เยอรมันเขาให้เดือนละ150 ถึง 200 เป็นค่าอาหาร เวลาเขาไปทำงาน นะคะ พอแต่งงานกันมาอยู่เยอรมันนะคะ เขาก็ให้ใช้แค่ เดือนละ150 ถึง 200 ยูโร เพราะเราก็ ไม่ได้จ่ายอะไรเนาะ เขาก็มีภาระหน้าที่เพิ่มมากขึ้น ที่จะต้องจ่ายให้เราด้วยนะคะ ไหนจะประกันสังคม ไหนจะอะไรนะคะ เนาะ เราก็เลยโอเคตรงนี้ แล้ว เขาก็ต้องส่งเราเรียนภาษาเยอรมัน แต่ตอนนั้นเราทะเลาะกันบ่อย หลังจากย้ายมาอยู่ด้วยกันด้วยความที่เราไม่เข้าใจกันเยอะมากมายนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าทะเลาะกันบ่อยเนาะ ก็เท่าที่กุ้งเล่าให้ฟังใน EP แรกๆเลยนะคะ ไปย้อนดูได้เนาะ รู้สึกว่าถ้ากุ้งจำไม่ผิดน่าจะประมาณ EP ที่ 5 เริ่มจาก EP ที่ 5 เลยนะคะ คืออดีตสามีคนแรกเนาะ พอเลิกกันไปนะคะ เราเข้ากันไม่ได้เราเลิกกันไป ก็มาเจออดีตสามีคนที่สอง อดีตสามีคนที่สองเขาก็ให้กุ้งเดือนละ 500 ยูโรนะคะ คือเราอยู่ด้วยกันเลย กุ้งไม่ได้จ่ายอะไรเขาจ่ายทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าช้อปปิ้ง ค่าอาหารให้กุ้ง คือ 500 เนี่ย กุ้งก็แบ่งให้กับทางบ้าน 300 ยูโร แล้วก็ ตัวกุ้งเองก็ประมาณ 200 ยูโรเก็บไว้ เขาเรียกว่าเก็บไว้กันตายนะคะ เผื่อมีอะไรเนาะ โอ้ยมือแข็งหมดละ นั่นแหละค่ะ ก็ บางทีเราก็ คือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา บางทีเขาทำงานอย่างเงี้ย แล้วเราก็ออกไปข้างนอก แล้วก็ ต้องใช้เงินใช่ไหม ก็เอาเงินตรงนี้แหละ ซื้อ บางทีก็ซื้อเสื้อผ้า บางทีก็ซื้ออะไรนอกเหนือที่จากที่เขาซื้อให้อะไรเงี้ยเนาะ เขาส่งเราเรียน พอเรียนจบกุ้งก็ได้งานทำ พอได้งานทำ เขาเห็นว่าเรามีเงินเพียงพอ เขาก็ไม่ได้ให้แล้วนะคะ นานๆที่จะให้ทีแบบหยิบยื่นให้ทีละ100 200อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าแล้วแต่จังหวะ บางทีเขาก็อยากจะให้เขาก็ให้ เขาก็ถามว่าเธอจะไปช้อปปิ้งเหรอ อะ เนี่ยตังอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ถ้าเขาพาเราไปช้อปปิ้ง เขาก็จ่ายให้เราอยู่ดีนะคะ เขาก็จ่ายให้เราอยู่แล้วเนาะ แต่เวลาเราจะไปคนเดียว เขาก็จะจ่าย ให้เอาตังค์ให้เรา แต่บางทีเขาก็ไม่ให้ เขาก็ถามว่าเธอมีตังค์อยู่ใช่ไหม เออ นั่นแหละ ก็ไม่ได้ให้ แต่บางทีเขาก็ให้แล้วแต่อารมณ์นะคะ แล้วพอเลิกกันหย่ากันอดีตสามีคน แฟนคนที่สามนะคะ แฟนปัจจุบันไม่ได้แต่งงานกันเนาะ ถามว่าเขาให้ไหม ตอนที่เราย้ายมาอยู่เขาแรกๆ เราย้ายเมืองมาแน่นอนงานเก่าเราก็ต้อง เลิกทำนะคะ ทำไมเงียบจังอะลูก ทำไมหนูเงียบจังอะ พอ สามีแฟนคนที่สามนะคะ ก็ไม่ได้ให้นะคะ แต่ตอนช่วงที่เราย้ายมาอยู่เขาแรกๆ เราไม่มีงานทำเขาก็จะให้เป็นเขาเรียกควันถุงนะคะ คือ50 ยูโรเวลาเราออกไปข้างนอก เวลาเราไป หาเพื่อนอะไรเงี้ยเขาจะให้แค่50ยูโรเนาะ หรือว่าเราไปหาหมออะไรเงี้ยเขาก็ถามพอไหม ค่า รถเมล์ กับค่ายาอะไรเงี้ยพอไหมอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าพอ50ยูโรแต่ถ้าอยู่บ้านเวลาไปซื้ออาหารไปจ่ายตลาดไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เป็นคนจ่ายอยู่แล้วนะคะไปร้านอาหารอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าแฟนคนนี้ เขาไม่ได้ให้ เงินกุ้งไปช้อปปิ้งนะคะ กุ้ง อยู่กับเขานี่จะบอกว่าไม่ได้ช้อปปิ้งก็ยังว่าได้เลย จะช็อปออนไลน์เอานะคะ คือ ยังไงอ่ะเขา ไม่ค่อยทุ่มเทอ่ะ <laughs> อีกอย่างกุ้งก็ไม่เคยขอเขาด้วยแหละ ไม่เคยขอให้เขาพาไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่แฟนคนก่อนอะไรเงี้ย คือ คนแรกเราก็จะขอแต่เขาก็ปฏิเสธ แต่แฟนคนที่สองอดีตสามีคนที่สองเขาชอบช้อปปิ้งอยู่แล้ว เขาจะเป็นคนเอ่ยเองถามเอง ถามว่าเขาชอบช้อปปิ้งไหมเขาบอกว่าเขาชอบมาก คือ แค่ขอแค่ชวนเขาเขาไปนะ เขาไม่เคยปฏิเสธเลยเรื่องช้อปปิ้งนะคะ จะได้อะไรมาติดไม้ติดมือมาหรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่งบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะคะ นั่งนิ่งเฉียวตัวเล็ก <laughs> ค่ะก็ กุ้งว่าอดีตสามีคนที่สองดูแล take care ดีที่สุดแล้วนะ แต่อย่างว่าแหละแต่ละคนก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะ อดีตสามีคนแรกก็มีข้อดีที่เขาไม่เคยใช้คำหยาบกับกุ้งเลยเวลาทะเลาะกัน <laughs> มีแต่กุ้งที่โกรธจัดแล้วก็จะใช้คำหยาบกับเขาซะมากกว่านะ บางทีก็รู้สึกผิดจนถึงทุกวันนี้เนาะ <laughs> แต่ปกติแล้วกุ้งคิดว่าคนเยอรมันเนี่ย เวลาเขาโมโหเขาก็ใช้คำหยาบนะ แฟนคนที่สองกับคนที่สามนี่ทะเลาะกันเขาก็ใช้คำหยาบนะคะ ก็ นะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ คือสรุปก็แฟนคนแรกให้คนที่สองให้คนที่สามไม่ให้เงินเดือนนะคะ แต่ถ้าแต่งงานกันอะไรลูก แต่ถ้าแต่งงานกันเขาบอกเขาจะให้กุ้งเดือนละ300นะคะ แล้วก็เงิน Kindergeld ก็จะให้กุ้งด้วย แต่ว่ากุ้งตั้งใจว่าเงินลูกเนี่ย เดือนละ200ที่ได้มัน219ยูโรนะคะ ตอนนี้มันก็เห็นว่าขึ้นทุกปีนะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเราแต่งงานกันจริงๆนะ ถ้ากุ้งมีงานทำอะไรเงี้ย กุ้งก็จะเอา เงินของลูกใส่บัญชีลูกทั้งหมดนะคะ คือไม่เอาของลูกเลยสักกระบาทนะ คือจะเก็บไว้ให้นางเลย แต่ว่า ทางพ่อกับย่าเขาก็เอาเข้าบัญชีให้ลูกต่างหากอยู่แล้วนะคะ เดือนละ 50 ยูโร เห็นบอกว่าซื้อหุ้นซื้ออะไรให้ลูกนะคะ พอประมาณ เขาอายุประมาณ 18 อะไรเงี้ย ลูกจะได้เงินประมาณ 16,000 ยูโรถึง 30,000 กว่า เห็นไหมย่า พูดประมาณนี้นะคะ จะได้ประมาณนี้แหละ ถ้าทุกอย่างมัน good life เขาบอกเนี้ย คือทุกอย่าง ไปด้วยดีอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะเขาซื้อหุ้นให้ลูกเนาะ เงินเก็บเข้าบัญชีให้ลูกทุกเดือนก็คือเอาไปซื้อหุ้นนะคะ เนาะ เดี๋ยว จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ตัว รอบๆ หิมะตก นางนั่งนิ่งเลยนะคะ นางชอบ บรรยากาศแบบนี้เหรอลูก <laughs> หนูพูดอะไรอะลูก พูดอะไรวะ
Ba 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 ba. Ba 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 ba.
โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ